สวัสดีครับ นักเรียนชั้นม .สาม ทุกคน วันนี้พบกับครูประสิทธิ์ ใจสิริในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้จะนำเสนอเรื่องลักษณะทางเศรษฐกิจของทวีปอเมริกาเหนือครับ ลักษณะทางเศรษฐกิจของทวีปอเมริกาเหนือ กิจกรรมทางเศรษฐกิจของทวีปอเมริกาเหนือมีดังนี้ หนึ่ง การเพาะปลูก หนึ่งจุดหนึ่ง การเพาะปลูกเพื่อการค้าแบบไร่ขนาดใหญ่ ใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีสมัยใหม่ช่วยในการผลิต มีมากในสหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโก พืชที่ปลูกมากได้แก่ข้าวโพด ข้าวสาลี ข้าวบาเล่ ข้าวโอ๊ต ข้าวเจ้า ถั่วเหลือง ฝ้าย หนึ่งจุดสอง การเพาะปลูกเพื่อยังชีพ ใช้แรงงานคนเป็นหลัก พบในกลุ่มประเทศลาตินอเมริกา และประเทศในหมู่เกาะทะเลแคริบเบียน พืชที่ปลูกมากได้แก่ กล้วย อ้อย มะพร้าว โกโก้ พืชผักผลไม้ต่างๆ สอง การเลี้ยงสัตว์ มีการเลี้ยงสัตว์อยู่ทั่วไปในพื้นที่เพาะปลูก สัตว์เลี้ยงที่สำคัญของทวีปได้แก่ โคเนื้อ โคนม ไก่ สุกร แกะ แพะ และม้า ส่วนใหญ่เลี้ยงไว้ใช้เพื่อเป็นอาหารและเป็นแรงงาน สาม การประมง เป็นอาชีพสำคัญของทวีปอเมริกาเหนือ เนื่องจากทุกประเทศล้วนมีพื้นที่ติดทะเล แหล่งประมงสำคัญอยู่ในเขตแกรนด์แบงก์ประเทศแคนาดา สัตว์น้ำที่จับได้มากได้แก่ ปลาคอด ปลาทูน่า ปลาซาร์ดีน ปลาแมคเคอเรล หมึก กุ้ง และหอย ประเทศที่จับสัตว์น้ำได้มากได้แก่ สหรัฐอเมริกา แคนาดา คิวบา และปานามา สี่ การทำป่าไม้ การทำป่าไม้มีทั้งไม้เนื้ออ่อนและไม้เนื้อแข็ง มีการนำไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ ทำเยื่อกระดาษ และแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ไม้ต่างๆ ปัจจุบันการตัดไม้และการผลิตไม้มีสัดส่วนลดลง และต้องมีการปลูกป่าชดเชย ห้า การทำเหมืองแร่ แหล่งการทำเหมืองแร่มีมากในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งผลิตแร่สังกะสี ฟอสเฟต ตะกั่ว เหล็ก ถ่านหิน ทองคำ และทองแดง ประเทศแคนาดาผลิตแร่ยูเรเนียม ทังสเตน แทนทาลัม และนิกเกิล ประเทศเม็กซิโกผลิตแร่เงินและทองแดง ประเทศจาเมกาผลิตแร่บ็อกไซต์ หก อุตสาหกรรม ประเทศที่อุตสาหกรรมมีความเจริญก้าวหน้ามากที่สุดของทวีปและของโลก คือสหรัฐอเมริกา มีอุตสาหกรรมการผลิตเครื่องจักรกล อาวุธยุทโธปกรณ์ เครื่องบิน ดาวเทียม เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องมือสื่อสารและโทรคมนาคม ประเทศแคนาดามีการทำอุตสาหกรรมเกี่ยวกับไม้ กระดาษ เคมีภัณฑ์ ยานยนต์ ปิโตรเคมี ประเทศเม็กซิโกมีอุตสาหกรรมเครื่องจักรกลทางการเกษตร สิ่งทอ เครื่องนุ่งห่ม ปูนซีเมนต์ อาหารและเครื่องดื่ม นอกจากนี้ยังมีอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่ทำรายได้อย่างมากให้กับประเทศต่างๆในทวีปอเมริกาเหนือ เจ็ด การค้าและพาณิชยกรรม การค้าและพาณิชยกรรม มีมากในสหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโก เนื่องจากเป็นตลาดผู้บริโภคขนาดใหญ่ มีการส่งออกสินค้าทางด้านอุตสาหกรรม ส่วนประเทศอื่นๆ มีการส่งออกสินค้าเกษตรกรรมเป็นหลัก เช่น ประเทศคอสตาริกา มีผลผลิตกล้วยมากที่สุด ประเทศในกลุ่มลาตินอเมริกา และประเทศในหมู่เกาะทะเลแคริบเบียนจะมีปัญหาขาดดุลทางการค้า มูลค่าของสินค้านำเข้าจะสูงกว่ามูลค่าสินค้าส่งออก แปด การคมนาคมขนส่ง แปดจุดหนึ่ง ทางบก ประเทศสหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโก มีเส้นทางถนน และเส้นทางรถไฟที่ได้มาตรฐานและมีความปลอดภัยสูง ส่วนประเทศอื่นๆ ยังมีถนนน้อยและเป็นสายสั้น บางประเทศยังไม่มีเส้นทางรถไฟ แปดจุดสอง ทางอากาศ ประเทศสหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโก มีพื้นที่ท่าอากาศยานและเส้นทางการบินอย่างทั่วถึง รวมถึงผู้คนยังมีเครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวไว้ใช้งานเองด้วย ส่วนประเทศอื่นๆ การเดินทางทางอากาศยังไม่เป็นที่นิยมมากนัก แปดจุดสาม ทางน้ำ เป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญที่สุดของทวีปอเมริกาเหนือ มีการใช้เส้นทางขนส่ง สินค้าใช้เดินทางและการท่องเที่ยว โดยเฉพาะบริเวณทะเลสาบเกรทเลก ซึ่งเป็นแหล่งอุตสาหกรรมของทวีป มีการใช้เส้นทางคมนาคมทางน้ำมาก